เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับแมปเครื่องจักรสงคราม ครับ มัน เป็นเกี่ยวกับไอรอนแมนเนาะผม แบบลองไปเล่นกันเลยดีกว่า สปิน เดี๋ยวมาดูสูตรกันก่อน อีโค นี่คือสูตรที่เราปลดล็อกเหรอ ก็มันก็ปลดล็อกหมดเลยนี่ค่ะ อ๋อ นี่ปลดล็อกแค่2อันนี้ครับ ร้านค้านี่ก็ game pass spinner อ๋อ spin ใช้เงิน แล้วเงินหาจากไหน นี่คืออะไรไม่รู้ ประจำวัน quest ภารกิจเหรอ เคลียร์ด่านของศัตรู มากระเป๋า อะไรเนี่ย กด อ๋อ อันไหนอ่ะ อันนี้ดีกว่า มันเท่ดี แล้วยังไง ตัวขับไหล อ๋อ แล้วนี่พวกเราอ่ะ งั้นแล้วเราก็ต้องไปไหน เคลียร์ตามจุดตรงนั้นเหรอ ควันนั่นน่ะ ตรงนั้นหรือเปล่า อีกอันนึงจรวดข้อมือ อ๋อ โอเค กระโดด2ครั้งเป็นการบิน ตัวสุดท้ายสินะ ที่เพื่อนยังไม่จัดการ โดนตูแน่ นี่ ตายไปแล้วใช่ไหม ตายไปละ นี่ไง ที่นี่มือกบดานมาอยู่ที่นี่นี่เอง เพียบเลย นี่ ระยะสั้นแฮะ ระยะสั้นแฮะ ระยะสั้น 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 โอ้โห โอ้โห โดนยิง ยิง ไม่ เลือดผม ตัวขับไหลนี่ใช่ไหมเลือด จรวดข้อมือ ยิง ตุ้ม เพื่อนมาช่วยหน่อย นั่นแหละ ชุลมุนมากครับ ชุลมุนมาก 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 ชุลมุนสุดๆ นี่แน่ นี่แน่ โอเค โว้ย เอาเงิน เงิน เงิน เอาเงินก่อน เอาเงินก่อน ไม่สนศัตรูครับ สนเงิน นั่นนั่นนั่น มีเงินอยู่ที่ไหน ตรงนั้น ฮะ มีโล่ด้วยเหรอ อ๋อ โล่กด F มีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะบ้างเนี่ย กดไปให้หมดเลย ไม่มี ไป อันนี้ผมจะเปิดทำไมเนี่ย ไปละ บายบาย แล้วผมจะไปแบบสปีดต้องทำไงเนี่ย เหมือนพวกพี่ๆเขา อ๋อ สปีดต้องอันนี้ โอเค อ้าว อันนี้เคลียร์หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เงิน ไปละ สปีดนี่จะเน้นทางตรงครับ ไปฝั่งนู้น เอ๊ะ ฝั่งนู้นมันก็เรียบร้อยแล้วนี่ นั่น โอ้ย ทำไมไม่แสดงในแผนที่ โถ่ย ทำไมไม่แสดงในแผนที่วะ ผมคนเดียวน่าจะเอาไม่ไหว ผมคนเดียวน่าจะเอาไว้ไม่ไหว ดูชุดเกราะผมดิ ไทยมาช่วยหน่อย ต้องระยะไกลอย่างเดียวนะครับ เอาเพื่อนมาช่วยตอนหลัง เราชุดเกราะผมจะพังแล้วเนี่ย แล้วมารียังไงชุดเกราะ งั้นต้อง ล็อกสูตรแล้วก็ใส่สูตรใหม่ ความสามารถ เดี๋ยวลองซื้อความสามารถดู สปินเนอร์ โอเค เลือกช้อปปิ้งแล้วก็ไป หาศัตรูได้ละ เก็บเงินหมดแล้วเหรอ เร็วจังนะ ฝั่งนู้นกัน ตัวบอสอยู่นั่น ใช่บอสไหมถ้าขึ้นเครื่องหมายงั้นนะ ใช่น่าจะใช่บอส นี่แน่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  เคลียร์ลูกน้องก่อนนะเราควรเคลียร์ลูกน้องก่อน โอ้ย แตก <laughs> เอาสูตรออกก่อนครับ เรา เรียกร้อง มาครับตอนนี้เราจะมี ซื้อปลดล็อกความสามารถอันนี้ได้ละ เปลวไฟอุปกรณ์ ใช้ได้3อัน อันนี้ใช้ได้1อัน ก็ใช้ได้1อัน กำปั้น เครื่องบิน ช่างมันเถอะ ไป ได้เวลา มาเลยพวก โคตรเท่อะ ที่นี่มันจุดฟาร์มเงินอย่างดีเลยแหละ ได้เงิน400กว่า ที่ใหญ่ๆจะเป็นจุดฟาร์มเงินที่ดีครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเถอะครับบ๊ายบายชาวเดี๋ยวไอเรื่องที่ว่า ท่าที่3ที่ผมซื้อมาเนี่ย คือจริงๆแล้วผมมารู้ทีหลังว่ามันต้องกดค้างครับ แต่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มี EP 2 แน่นอน